กวี แม้ผ่านกาลเวลานานนับศตวรรษ แต่ชื่อเสียงและอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของวิชาธรรมกาย ที่หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านได้สละชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อค้นคว้ากลับคืนมาให้ชาวโลกนั้น ยังคงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของเหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งภายในและต่างประเทศ ทำให้วัดปากน้ำแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์รวมของพระภิกษุผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศทั้งด้านปริยัติและปฏิบัติ นับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน พระเดชพระคุณ พระครูสมุทรกวี เจ้าคณะอำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสาคร หนึ่งในพระมหาเถระผู้ทรงคุณูปการอย่างยิ่งต่อพระพุทธศาสนา ได้เมตตาเล่าถึงช่วงชีวิตที่พบเห็นข้อวัดปฏิบัติอันประเสริฐของหลวงปู่วัดปากน้ำ และเรื่องราวอานุภาพของวิชาธรรมกายที่ท่านประสบด้วยตนเอง
กิจกรรมเนี่ยกิจวัตร พอหกโมงเช้าก็ ทานฉันข้าวต้ม ฉันข้าวต้มหกโมงเช้าเลยนะ ไม่รู้ปฏิระฆังหลวงพ่อต้องลงด้วยนะไม่ใช่ไม่ลงนะหลวงพ่อลงด้วย หกโมงเช้านี่หลวงพ่ออุตส่าห์ลงไปฉันกับเราด้วยนะเออลงด้วย โอ้เราก็ไปยอไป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 ยืนรอแกที่หน้าโบสถ์มันเต็มมันทั้งคนต้องมามันสารทิศในวัดนั่นมันมันหลายคณะก็มารอที่หน้าโบสถ์เต็มหมดเลยฮะ พอหลวงพ่อเข้าโบสถ์หลวงพ่อมาก็เดินตามหลวงพ่อเข้าเข้ามันมีศาลาหอฉันใหญ่กันในมันสมัยกันนะขนาดนี้ พวกธรรมกายเขาก็นั่งที่หนึ่งพวกปริญญาเขาก็นั่งที่หนึ่งแล้วก็พวกพระนักศึกษาเนี่ยเขาก็นั่งที่หนึ่ง พอหลวงพ่อเข้าไปถึงก็ต้องมีมีอยู่วัดบางน้ำนั้นดีอย่างมีเป็นระเบียบที่จะคือว่า จะไม่ฉันก่อนหลวงพ่อฉัน หลวงพระจะสี่ร้อยห้าร้อยองค์ก็แล้วแต่ในสมัยผมอยู่มันห้าร้อยองค์ไปนั้นนะ พระเนนห้าร้อยแล้วก็แม่ชีเหมือนจะสี่ร้อยเนี่ยเด็กวัดอีกสองร้อยพันกว่าองค์อ่ะสมัยนั้นพันกว่าองค์ เดี๋ยวก็กลับมาก็มันจะต้องผ่านโบสถ์ วัดบางน้ำนะจะต้องผ่านโบสถ์ คือไอ้ไอ้ศาลามันศาลาอยู่ตรงนี้แล้วก็โบสถ์มันอยู่ตรงนี้ ศาลาอยู่ชายน้ำในคลองนั่นนะแต่พอนั้นก็ต้องเดินขึ้นมาก็ต้องเข้าโบสถ์ทุกองค์แหละเข้าโบสถ์เหมือนอย่างพวกผมเนี่ยพวกเป็นเนนสมัยนั้นก็ โบสถ์มันมันก็ไม่ใหญ่ ก็ได้มากได้เฉพาะพระเข้าอยู่ในโบสถ์ แล้วส่วนพวกเนนก็นั่งนั่งล้อมข้างนอกนะข้างนอกโบสถ์เนี่ยตรงกำแพงโบสถ์ตรงนี้นะพอพอสวดมนต์จบ ไม่เอามากสิบกว่านาที สิบกว่านาทีเท่านั้นเองเพราะสมมติไม่ต้องสวดมนต์มากหรอกเขาก็ให้โอกาสแก่นักพระนักเรียนเนี่ย แล้วแกก็ จะเทศ ขึ้นนั่งธรรมะอย่างเงี้ยธรรมะอีตัวนั้นยังอยู่หรือเปล่าไม่ทราบเนี่ย มันเป็นธรรมะมึนมันไอ้หัวมังกรเงี้ยมึนกับคนจีนเนี่ยเออหลวงพ่อท่านก็นั่งนั่งสง่ามากนั่งขัดสมาธิหลวงพ่อไม่นั่งเพียบนั่งขัดสมาธิ นั่งสง่าแล้วก็ให้โอวาท ให้โอวาทประมาณสักสิบกว่านาทีเท่านั้นแหละไม่มาก พอให้โอวาทแล้วแกก็ ก็สั่งสอนไปบางทีก็ให้นั่นได้ต่างๆว่าใครที่จะเรียนบาลีก็เรียนไปแต่อยู่ที่วัดต้องเรียนนะ แต่ว่าออกนอกวัดนี่แกก็ไม่สนับสนุนไม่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 สนับสนุนเรียนต้องต้องยังไงต้องเรียนตอนเช้าต้องเรียนบาลีหรือนักธรรมตอนบ่ายเรียนนักธรรมในพรรษาเนี่ย แล้วก็ถ้าหากว่าอีกจำพวกหนึ่งเขาเรียกวิปัสสนาธุระก็พวกนั่ง นั่งนั่งกรรมฐานนี่นะก็นั่งไปท่านก็ไม่ว่าอะไรต้องเรียน เพราะฉะนั้นผมก็เอาทั้งเอาทั้งเอาทั้งสองอย่างเลย เอาทั้งฝ่ายปริยัติปฏิบัติแต่ว่าปฏิบัติก็ถือว่ามันเป็นงานที่แรกเราเนี่ย <laughs> แต่ถ้าเราคิดดีก็ถือว่าเป็นกำลังเป็นกำไรของเราอะเป็นกำไรชีวิตของเรา เป็นเป็นคนตั้งใจเรียนสมัยนั้นนะก็เหมือนกับว่าเมื่อสมัยเรียนจริงๆก็เหมือนเราเป็นดารางั้นที่แปลงซื่อนะ <laughs> มันมาอยู่สี่ห้าองค์ใครจะคนแต่งขึ้นมันก็ไม่รู้ทีนี้เขาไปเขียนว่ามันแต่งเสร็จแล้วก็เขียนในกระดานตอนที่เราเรียนซื่อ มันคล้ายๆว่ามันมันมันอัตคัดมันก็ไอ้คล้ายมันก็ไอ้คนมันพระเนนว่าอย่างนี้ใส่เหมือนกันก็คงไม่ได้นี่มันก็ แต่ว่าเข้าใจจะเป็นปรริญญานะพวกปรริญญาสูงๆด้วย เออเป็นคนแต่งคล้ายๆว่าเช้าๆกินเต้าหู้ยี้ กินผักกาดดองอย่างนั้นผักกาดดองก็ไม่เหมือนผักกาดดองว่าเราที่ดองสวยๆอย่างนั้นไม่ใช่นะดองวันนี้กินพรุ่งนี้มันก็ขมๆนิดๆนึงเนี่ย มันคือแต่งว่าไงเต้าหู้ยี้ผักกาดดองของหมักหมมมันรสขมเปรี้ยวจัดกัดลำไส้ แสนแสบอาทรร้อนฤทัยตกสายตัวผมเป็นลมเลย <laughs> ไอ้บิณฑบาตนอกวัดนี้ก็ถ้าก็ตามปกติหลวงพ่อท่านก็จะไม่ให้ไปเนี่ยเราบอกว่าท่านก็เลี้ยงแล้วทีนี้ว่าที่เขาไม่ค่อยได้เรียนหนังสือเขาก็ออก แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นวันพระหยุดโรงเรียนนี่นะก็เรานึกสนุกก็ไปผมเคยอย่างนั้นแหละ วันนั้นเกิดนึกสนุกไงก็ไปคนละไปคนละเอาบาคนละลูกกันเรียนไปเรียนด้วยกันไปออก ไปหลังตลาดพลูใช่ไหม ไปหลังตลาดพลูก็เดินทำทางรถไฟเรื่อยไม่ไม่ได้สักนั้นไปนู้นถึงวงเวียนใหญ่เลยนะครับ ถึงวงเวียนใหญ่ก็ย้อนกลับมาทางบางยี่เรือเข้ามาตลาดพลู เข้าวัด ไม่มีชีคนของว่าเน้นนิมนต์เจ้าข้า บอกไม้ละโยมเต็มแล้ว <laughs> ไปเปิดมีแต่ลมเต็มลม <laughs> นึกนึกอายแก ไม่เอาไม่เปิดอ่ะบอกว่าเต็มแล้วโยมมีสายองค์ล่างเถอะ ไปถึงกลับก็ต้องไปหุงข้าวกิน <laughs> ไม่มีจริงๆในสมัยนั้นเนี่ยข้าวปลาหั่นถ้าหากว่าหลวงพ่ออยู่ สมบูรณ์นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเรื่อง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 การบิณฑบาตไม่ไม่สมบูรณ์อะ นอกจากว่าหลวงพ่อท่านหนึ่งเดียวท่านเห็นความลำบากตรงนี้หลวงพ่อ แล้วหลวงพ่อนี่อัศจรรย์อยู่อย่างหนึ่งเคย โยมนะโยมแม่ครัวหลวงพ่อข้าวสารหมดแล้ว เออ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 ไม่ทำดูเออเออกันเนี่ยเดี๋ยวหัวเราะเออไม่เป็นไรหรอก เชื่อไม่ตกเย็นเนี่ย เรือข้าวสารมาเป็นลำลำเรือเรือตองกันเนาะเอาข้าวสารมาขึ้นนะไม่ได้ซื้อนะมาถวาย หลวงพ่อเนี่ยเป็นคนมีมีคุณบุญที่ลักษณะหลายๆอย่างที่ที่พวกเราจะไม่ไม่เข้าใจวิธีทางชีวิตของท่าน มีบุญมากๆเลย แล้วบารมีของท่านเนี่ยเหมือนกับคุมเราได้หมด พระเณรสี่ห้าร้อยองค์นะ เมื่อสมัยก่อนก็เราก็มันมีเวลามีมหรสพก็ว่าเป็นเณรเณรนุ่มๆเนาะ ก็มีนั่งมีไอ้ไอ้พวกดนตรีพวกประยงมุกดาบ้างสุรพลบ้างพวกนี้ก็แอบวิ่งแอบไปดูกัน มันพระเยอะแล้วมันเดินง่ายๆก็เดินไปวัดดังชีบ้างวัดขุนจันทร์บ้างวัดวัดประสอนสวรรค์บ้างเนี่ยที่ไปถึงวัดคูหา ว่าตกเช้าหลวงพ่อนั่งในโบสถ์เทศสบายเลย ไปกันอย่างนั้นอย่างนั้นคอยระวัง <laughs> เหมือนแกแกตามเราไปดูหมด มันมีอยู่ปีนึงสิเชื่อไหมมีอยู่ปีหนึ่ง เขานิมนต์หลวงพ่อตอนนั้นไอ้หนึ่งเอ่อ ไอ้ไปเที่ยวอินเดียใหม่ๆเนี่ยเขาก็ไปทำนั่งทำภาพยนตร์เรื่องประเทศไปเที่ยวประเทศอินเดีย ก็นิมนต์ให้หลวงพ่อจะฉายหลวงพ่อดูแล้วก็พระนี่เต็มหมดบนบนบนโรงเรียนสองสามชั้นชั้นบนเลยนะ ซึ่งในวันนั้นก็เกิดยังไงก็ไม่รู้บนหลวงพ่อมาเป็นประธานหลวงพ่อแกก็มาเขาก็อยากจะดู เกิดไฟดับ ไม่ติดทำไงก็ไม่ติดไฟหลวงพ่อก็ขี้เกียจรำคาญแกก็ลงกลับพอหลวงพ่อลงไปสักพักไฟมันก็ติดแต่แกก็ไม่ได้ขึ้นมาดูหรอก พอรุ่งเช้าหลวงพ่อก็อธิบายไอ้ไปประเทศอินเดียยิ่งกับเราไปนั่งดูอีก ฮะยิ่งกับเราไปนั่งดูมันก็แค่แค่เห็นหมดน่ะที่ที่ใช่นั่ง นี่เป็นความอัศจรรย์อะไรเพราะฉะนั้นพระเณรจึงทำอะไรที่ว่าล่วงละเมิดจะยาก เพราะบางทีก็จี้ตัวเลยถ้าหากว่าใครทำไม่ดีนี่ก็อย่าจี้ตัวมาเลยฮะ แล้วก็ก็เป็นที่กลัวกันคล้ายๆบารมีท่านคุมอ่ะ อืมท่านคุมหมด
เหตุการณ์อันทรงคุณค่าในครั้งนั้น คือเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าสืบต่อไปยังคนรุ่นหลังให้รับรู้ถึงอานุภาพแห่งบารมีธรรมอันสูงส่งของหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ว่าท่านคือแหล่งเนื้อนาบุญอันประเสริฐที่ควรแก่การกราบไหว้สักการะบูชาอย่างแท้จริง